สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราด้วยนะครับที่สามารถผ่านเข้ารอบไปชิงดำได้นะครับหลังจากผ่านด่านที่เจอกับทางด้านเชลซีนะครับ เกมนี้นะครับเรียกว่าเป็นเกมที่มีโอกาสทั้งสองฝั่งนะครับและเชลซีก็มีโอกาสมากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับจากการมองของแอดมินนะครับพละกำลังเป็นรองทางด้านเชลซีอยู่หลายขุมเลยนะครับแต่ว่าแมนซิตี้ของเรานะครับก็รวมหนึ่งรวมใจนะครับน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับพาแมนซิตี้ของเราผ่านเข้ารอบไปได้แม้วันพุธที่ผ่านมานะครับแมนซิตี้เพิ่งจะเล่นไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็ตามนะครับเกมนี้นะครับต้องยกเครดิตให้กับเบโดซิลวาเลยนะครับที่เป็นฮีโร่ซัดประตูชัยให้แมนซิตี้ผ่านเข้ารอบไปชิงชนะเลิศได้นะครับเราต้องมาดูกันนะครับว่าแมนซิตี้ของเราจะเจอใคร ในคู่ระหว่างโคเวนทรีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งสองทีมนี้นะครับหากใครเป็นผู้ชนะนะครับก็จะมาชิงดำกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เอาละครับมาดูข่าวสารที่น่าสนใจหลังเกมการแข่งขันกันบ้างนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเป๊ปหัวเสีย เอฟ เอ สั่งเตะไม่สนสุขภาพบอสเป๊ปนะครับกุนซือของแมนซิตี้ออกมายืนยันถึงความหงุดหงิดของเขาที่ทีมต้องเล่นในวันเสาร์ทั้งที่ผ่านการเล่นกับเกมยุโรปมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ได้พักเพียงแค่เจ็ดสิบสองชั่วโมงและโชคดีที่เรือใบสีฟ้าของเรานะครับเป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยการเฉือนชนะเชลซีหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านบอสเป๊ปเขาได้กล่าวอย่างนี้นะครับว่าผมไม่เข้าใจว่าวันนี้เรารอดมาได้ยังไงมันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้จริงๆในการที่ให้เราเล่นในวันนี้มันเป็นไปไม่ได้กับสุขภาพของผู้เล่นมันไม่ปกติมันยอมรับไม่ได้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีกับอารมณ์ในเกมกับมาดริดแล้วก็แพ้ด้วยบอกตามตรงนะว่าผมรู้สึกว่ามันพิเศษกับประเทศนี้จริงๆแต่ว่ามันก็ต้องเพื่อสุขภาพของผู้เล่นด้วยคุณคิดว่าการเรียกร้องจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือเปล่าพลังเดียวที่ผมมีคือการพูดที่นี่ทำไมเราไม่เล่นในวันพรุ่งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับโคเวนทรีไม่ได้เล่นเกมกลางสัปดาห์นะเป๊ปก็ยังกล่าวต่อนะครับว่าสภาพจิตใจมันยากมากที่จะฟื้นตัวโรดี้กับวิธีการเล่นของเขาในวันนี้คายวอลเกอร์ที่ได้รับบาดเจ็บมาหลายสัปดาห์ผมก็ไม่เข้าใจว่าพวกเขารอดมาได้ยังไงเราอยากเล่นฟุตบอลที่เรารักและเราก็จะเล่นแต่มันก็มากเกินไปเราป้องกันแชมป์ของเราเราอยู่ที่นี่ พวกเขาจะฆ่าเราในช่วงการเปลี่ยนจังหวะจากเกมรับเป็นรุกมันเป็นเกมที่หนักมากเกมที่ผมคิดว่าจะต้องต่อเวลาหรอไม่นะได้โปรดพูดถึงสิ่งที่เขาบอกกับผู้เล่นนะครับอย่าต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองหากคุณเศร้า คุณก็เศร้าต่อไปแต่ถ้าคุณผิดหวังคุณก็ผิดหวังต่อไปผมเสียใจผมเสียใจมากเราเล่นในเกมที่ยอดเยี่ยมนี่นะครับบอสเป๊ปก็ไล่ยาวเลยนะครับได้บ่นถึง เอฟ เอ นะครับว่าโปรแกรมการเล่นของเขานาทีนะครับแมนซิตี้ของเรานะครับเพิ่งจะเล่นในศึกยุโรปมาครับแล้วก็เป็นฝ่ายที่แพ้ด้วยแล้วก็นักเตะนะครับตัวหลักทั้งหมดนะครับก็ได้พักเพียงแค่เจ็ดสิบสองชั่วโมงเท่านั้นนั่นหมายความว่าแมนซิตี้ของเราแทบไม่ได้มีเวลาพักฟื้นเลยนะครับ ตรงกันข้ามนะครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็โคเวนทรีนะครับสองทีมนี้ไม่มีเกมกลางสัปดาห์นะครับแล้วก็ไม่ได้เล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับใดๆก็ตามนะครับพลังงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็โคเวนทรีนะครับที่ได้พักมาหนึ่งอาทิตย์เต็มนะครับก็ ควรที่จะลงเตะวันเสาร์มากกว่านะครับแล้วก็ขยับให้แมนซิตี้ของเรานะครับไปเตะวันอาทิตย์แทนเพื่อให้นักเตะของเรานะครับมีพละกำลังเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า นักเตะทุกคนนี่เหนื่อยล้ามากนะครับคายวอลเกอร์เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บสภาพจิตใจของโรดี้ตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับเพราะว่าเขาก็ได้ออกมาพูดก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเขาเหนื่อยนะครับเขาก็ต้องการที่จะให้บอสเป๊ปเนี่ยพักเขาบ้างนะครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาล้านะครับโหเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นเกมที่ซุกจริงๆนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับแมนซิตี้ของเรานะครับก็มาโฟกัสอยู่ที่สองถ้วยนะครับก็คือ พรีเมียร์ลีกแล้วก็ เอฟ เอ คัพนะครับ ก็ลุ้นกันยาวๆนะครับขอให้แมนซิตี้ของเราเจออะไรก็ตามแต่นะครับแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีพร้อมๆกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างพวกเรานะครับเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับอ่ะมาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับเบร์นาร์โด ซิลวาในเกมนี้คิดว่าอย่างไรบ้างนะครับเจ้าตัวนะครับทำสถิติยิงประตูที่สิบเอ็ดของเจ้าตัวที่สนามเวมบลีย์เรียบร้อยแล้วที่สนามเวมบลีย์นะครับขอย้ำ หลังตัดประตูชัยให้กับแมนซิตี้เกมชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ นะครับพร้อมกับทำสถิติมีส่วนร่วมกับ สิบหก ลูกทั้งยิงและแอสซิสต์ของทีมเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้นะครับเกมที่แล้วนะครับเกมกับมาดริดนะครับเขาอาจจะยิงจุดโทษพลาดแต่ว่าเกมนี้นะครับเขากลายมาเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยให้แมนซิตี้เอาชนะทางด้านเชลซีเข้าไปชิงดำได้นะครับเรียกได้ว่าเจ้าตัวนะครับตัวเล็กนะครับแต่ใจใหญ่พละกำลังนี่เหลือล้นเลยนะครับเล่นเกมยุโรปไปหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเต็มนะครับแล้วก็มาเล่นในเกม เอฟ เอ คัพเจอกับเชลซีก็ลงเก้าสิบนาทีเต็มนะครับโอ้พักเพียงแค่สองวันนะครับได้พักเต็มๆจริงๆแค่สองวันนะครับโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับไม่แปลกแล้วครับที่บอสเป๊ปของเราออกมาบ่นนะครับทำโปรแกรมให้นักเตะแมนซิตี้เหนื่อยล้านะครับน่าสงสารจริงๆอ่ะสู้กันต่อไปนะครับหลังจากนี้เราก็โฟกัสอยู่แค่สองถ้วยแล้ว แล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสกับถ้วยยุโรปนะครับตอนนี้ก็เอาชนะให้ได้ มาดูข่าวต่อมานะครับข่าวที่สาม เควิน เดอบรอยน์รับเรือพยายามทำเต็มที่เพื่อคว้าชัยทุกนัดแม้จะเหนื่อยล้าเควิน เดอบรอยน์นะครับยอมรับนะครับว่าเรือใบสีฟ้าของเขานะครับทำทำอย่างเต็มทำงานอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะแม้ทุกคนจะเหนื่อยล้านะครับเควิน เดอบรอยน์ได้ออกมากล่าวหลังเกมโดยยอมรับว่าแข้งแมนซิตี้ทุกคนนะครับพยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อคว้าชัยชนะเหนือเชลซีในเกมนี้แม้ทุกคนจะเหนื่อยล้าอย่างหนักมาจากเกมเจอกับเรอัลมาดริดก็ตามตอนนี้ผมเหนื่อยมากมันเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างยากลำบากแต่ว่าการมาเล่นที่นี่และโชว์ฟอร์มออกมาได้ขนาดนี้มันจึงเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับผม ผมคิดว่าสิ่งที่เราแสดงให้เห็นในวันนี้คือหลังจากเกมกับเรอัลมาดริดทุกคนเหนื่อยและล้ามากๆแต่วันนี้เราสมควรได้รับชัยชนะ เควินเดอะบอยกล่าวไว้นะครับนี่นะครับก็หลังเกมการแข่งขันนะครับเควินเดอะบอยก็ออกมาพูดนะครับว่าเกมกับเชลซีนะครับรวมถึงเพื่อนๆในทีมนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่บ้ามากนะครับ เพราะว่าทุกคนนี้ได้พักแค่นิดเดียวแต่ว่าทุกคนก็ต้องลงแข่งอีกเก้าสิบนาทีในสองวันถัดมาแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับทุกคนในทีมก็สู้กันได้ดีนะครับแล้วก็เอาชนะได้และเกมนี้นะครับที่แมนซิตี้ชนะนะครับสมควรแล้วที่จะเป็นผู้ได้รับชัยชนะอย่างยิ่งเลยนะครับนี่นะครับทางด้านเควินเดอะบอยก็ได้ออกมากล่าวหลังเกมการแข่งขันนะครับมาดูข่าวต่อมากันนะครับเรือจับตาโอลิเซ่ปีกเก่งพาเลทหกสิบห้าล้านปอนด์เอามาอีกหนึ่งคนนะครับแมนซิตี้ของเรานะครับส่งแมวมองติดตามเช็คฟอร์มของไมเคิลโอลิเซ่ปีกตัวเก่งของคริสตัลพาเลซมาสักระยะนะครับโดยเจ้าตัวนะครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณหกสิบห้าล้านปอนด์เรือใบสีฟ้าของเรานะครับประทับใจฟอร์มการเล่นของปีกวัยยี่สิบสองปีอย่างมากและให้ความสนใจอยากจะคว้ามาร่วมทีมแต่ว่านอกจากเรือใบสีฟ้านะครับก็ยังมีอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทีมร่วมลีกอื่นๆที่สนใจในนักเตะรายนี้เช่นกัน โอ้เรียกว่าเนื้อหอมสุดๆเลยนะครับสำหรับไมเคิลโอลิเซ่ช่วงนี้ แมนซิตี้ของเราก็จ้องมานานแล้วนะครับแต่ว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าตัวนะครับว่า เลือกที่จะย้ายออกจากคริสตัลพาเลซหรือว่าที่จะอยู่กับคริสตัลพาเลซต่อไปและถ้าเกิดว่าย้ายออกจากคริสตัลพาเลซเลือกที่จะไปอยู่ทีมไหนเพราะว่าทุกทีมนะครับจ้องที่จะคว้าตัวเขาไปเสริมทัพอย่างแน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้แอดมินมองว่าน่าจะไม่รอดจากปากเหยี่ยวปากกา ทีมใดก็ทีมหนึ่งแน่ๆนะฮะอ่ะแล้วครับสำหรับ อี พี นี้นะครับแอดมินก็ได้นำข่าวสารต่างๆมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วหากเพื่อนๆพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถพูดคุยคอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ